รถคันนี้นะครับ จะเรียกว่าอะไร มันน่าจะอยู่ในกลุ่มรถ ที่เรียกว่ารถหรูคู่บารมีนะแม่ สำหรับท่านที่ มองหารถที่มันดูสภาพดีๆ ส่งเสริมบุคลิกภาพบารมีของท่านเนี่ยนะคันนี้รถสำหรับ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่จริงๆนะ เราไม่ไปมองเรื่องอายุอานามความเก่าแก่ของมันนะ เพราะว่า มันมีรถอีกหลายคันครับที่ยิ่งอายุเยอะๆ ยิ่งมีมูลค่า ยิ่ง แพง ยิ่ง ควรค่าแก่การสะสมนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ มีองค์ประกอบ ครบ ในทุกๆด้านนะครับ แล้วรถพวกนี้เนี่ย <coughs> มันจะมี ข้อดีหลักๆนะ ไม่ว่ามันจะผ่านอายุอานามมาเป็น กี่ปีแล้วก็ตามนะครับ แต่เรียกว่าวัสดุอุปกรณ์การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันยังทำให้รถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ผมว่า แตกต่างจากสมัยตอนเป็นรถป้ายแดงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ บางคันนี่มีการตกแต่งบำรุงรักษาเรียกว่าใช้อะไหล่ใช้อุปกรณ์เสริมที่มันดีกว่า สมัยเป็นรถป้ายแดงด้วยซ้ำไปนะฮะ อันนี้มันอยู่ที่รสนิยมแล้วก็ บุคลิกภาพของผู้ใช้รถด้วยนะ รถมันก็ออกมา เหลือเชื่อจริงๆนะฮะ ไอ้รถหรูเนี่ยนะ ถ้าเราจะให้ความจำกัดความตรงเนี้ย ผมว่ามันก็เป็นที่เข้าใจกันหลักๆนะ มันก็รถเบนซ์ BM Volvo Audi นะครับ คลาสระดับนี้ขึ้นไปนะ หรือถ้าเป็นฝั่ง รถญี่ปุ่นมันก็ Honda ก็ต้องเป็น Accord ขึ้นไปใช่ไหม Toyota มันก็ต้องระดับ Camry ขึ้นไปนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเรียกง่ายๆว่ารถค่าตัวระดับล้านกว่าๆขึ้นไปนี่ก็ เรียกได้ว่าเป็นรถหรูแล้วนะครับ คู่บารมีนะครับมา